ห้องใหม่อยู่แล้วเนาะ
ก็ไม่หมด เปิดแสง
ไม่เลย
นี่
ไม่เลย
ก็จอดรถได้แหมอยู่แล้ว
ในหมดออก
โอ้ได้หมดตึกตึกละล้านสองอ่ะ ตึกอันละล้านสอง
ได้1,200,000เนาะ
บ้านนี่คืออยู่ได้เลย
ครับ
สามารถอยู่ได้เลยนี่เป็น
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำสบายมาก
โอ้ทางบน จัดงามแล้วเนาะ
โอ้หมอกำแล้วลูก
เหมาะ
ดูสภาพบ้านข้างนอกเหมือนจะบ่งามนะ
ไป
เออตำบลงามเนาะหมด
เดี๋ยวหมอไก่นี่เดี๋ยว
ห้องนี้นี่ห้อง
เที่ยว เที่ยวกับย่าเนาะ
ครับ
โอ้ต้องกว่า
โอ้หมอนี่ โอ้
สามรู้สองจ้านหมด
โอ้ โอ้
ไม่ซักนั่งเลยนี่
โอ้
ปอกไปเอาวังเหนือพวกนี้
หมอขนาด
นี่เป็นไม้จุปี
1,200,000 บาทเนาะแล้วก็ละไอ้กะราคา
ต่อได้
นี่รวมโอนก่อน
มาล้ม
บ่รวมเนาะ
มันถูกขนาด
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินนะครับที่ดิน พร้อมบ้านไม้สัก
แล้วหอก็หลง จะเด็ดไปจะได้มาอ่ะ
บ้านจะเป็นบ้านไม้สักนะครับ ตรงนี้ทำที่จอดรถให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
มันนี่คนบ้านใช้
ไป
ที่ตรงนี้นะครับมีเนื้อที่อยู่ทั้งหมด2งาน80ตารางวานะครับ550บาทต่อตารางวาคือราคาประเมินเลขที่โฉนด11729หน้าสำรวจ1828เลขที่ดิน221นะครับ2งาน80นะครับ ตรงนี้เป็นโซนของด้านหลังนะครับด้านหลังคือล้อมรั้วให้แล้วทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกสวนนะครับ มีมะม่วงมะกอกนะครับมะพร้าวอ้อย แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้น ปูนให้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นโรงบ่มนะครับ แต่ก่อนเขาเคยบ่มเห็ดนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็ต้องมาบูรณะใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวกำลังออกดอกเลยนะครับนี่ครับ
อยากบอกอ่ะ
ก็ที่ตรงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากถนนเอเชีย ประมาณ 40-50 เมตรอะไรเงี้ยเนาะ ห่างถนนเอเชียเนาะ
เสาไฟอ่ะ เสาไฟอ่ะ เสาไฟนี่50 เมตรเหมือนกัน
ครับ นี่ครับถนนเอเชียจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดินก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ
เสาไฟฟ้าเล่มเดียวอ่ะ
บ้านเป็นห้องมันเป็นจั่นกึ่งนะฮะ
แม่น
เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ
ต้องบอกว่าต้องมีห้องถึงดีอ่ะ
ด้านหน้าก็จะมีต้นลิ้นจี่อยู่หนึ่งต้นนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำ ตรงนี้อีกหนึ่งบ่อนะครับก็คือรั้วตรงนี้ล้อมให้แล้วทั้งหมดนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีที่จอดรถอีกหนึ่งคันนะครับ
นี่รถนะ
แล้วก็มีฝรั่งด้วยนะครับ ต้นฝรั่ง
เอาส่งนี้แต่เนี่ย ส่งขวาค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะอ้อมไปอีกทางนะครับเพื่อจะได้เข้าไปดูข้างในนะครับ เล็กไมซิ่งเนาะ
นี่ได้กี่นะเนี่ย
เจ้า30,000 บาทเด็ก40,000เนี่ย
พอนะ
มันเป็นมัน
ขายเถอะเฮ้ยนะสาว เยอะล่า
โอ้ขายเยอะล่ะมีคนนั่งอยู่ นี่ขาย
ห้องใหม่อยู่แล้วเนาะ
ก็ไม่หมดอันนี้ก็คนแปลง
ไม่เลย
นี่
ไม่เลย
ก็จอดรถได้แหมอยู่แล้ว
โอ้ได้ได้หมด
ในหมดออก ว่าง
อืม
ย่อมอยู่ก้าทน
สักล้านตึกตึกละล้านสอง ตึกละล้านสอง
ได้ล้านสองเนาะ
มานี่คืออยู่ได้เลย
ครับ
สามารถอยู่ได้เลยนี่
อันนี้เป็นห้องน้ำไหมครับ
ห้องน้ำกับห้องส้วมเข้ามาปรับปรุงอย่างแต่โอเคอะ
อืม
ไม่หมดได้ปั๊มก็
ปรับปรุงอยู่ถ้าบางคนเป็นชอบสะอาดนี่นะ
ไม่ขึ้นหรอ
ครับ
อันนี้มันได้อยู่เหมือน
ห้องอาบน้ำและห้องส้วม
พี่ปีอ้างว่าลูกอยู่ให้ปีจะหายนะ ให้ของอยู่สักคนเขาไปอยู่จังไหน
<laughs> อ่า โซนนี้เป็นห้องครัวนะครับ
ประตูมีหรอ
โอ้ตังบน
สบายมาก
จัดงามแล้วเนาะ
โอ้
เหมาะ
เหมาะกับแล้วลูก
ดูสภาพบ้านตั้งนอกเหมือนจะบ่งามนะ
ได้
เออตำบลงามเหมาะหมด
ยันเหมาะกับนี่ได้เที่ยว
ห้อง นี้นี่ห้อง
เที่ยวกับหน้าเนาะ
อืม ครับ
โอ้ต้องกว่า
โอ้เหมาะนี่ โอ้
ฝารู้สองจ้างเนาะ
อืม
โอ้ โอ้
ไม่ซักนั่งเลยนี่
โอ้
ปอกไปเอาวังเหนือพวกนี้
เหมาะขนาด
นี่เป็นไม้จุ่มปี
ปิดตั้งนอกจ้ะ
บ้าน ปิดนี่
ตั้งนอกเป็นหินอ่อนเนาะ
จากข้างนอกถึงเอา
เหมาะพวกนี้อะไรเนาะ
หมอรับรองไปซื้อแปลงร่างมาได้นี่นะ
ได้แค่
อืม
บ้านหลังนี่นะแปลงร่างจะได้นะ
ครับ
เอาถึงมาขายไง มีคนซื้อค่ะแต่เขาขายเพราะมันนี่เนาะ
<laughs> ครับ เป็นบ้านไม้สัก
ดี ดีหมดอ่ะ
นี่
สังกาเนี่ยเก็บไว้
มาได้หูปอมจะเก็บสักอย่าง บ้าน
ตั้งบนเป็นแหมสองห้องกัน
ฝาสองจ้า เจ้า
จระเข้มีหมดดู
สองห้อง
สรุปทั้งหมดมีห้าห้อง เอ๊ะ
สี่ห้อง
สี่ห้อง
สี่ห้องมีห้องหลวง
ไปอยู่เนี่ย
อ๋อสี่ห้องหนึ่ง
โอ้เห็นว่า เพราะนั้นพาวันนั้นมันมีเขาคือพอเนี่ยมันเอาไว้ที่นี่
สอง
ห้องตาอยู่เต็ม
อืมครับ
มันหนีแถวสักคนหนึ่งเข้าไป
ยังเอา
มีเพดานให้แล้วทั้งหมดนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ขนออกหมดนะเนาะ
คนออก
ครับ
เขาตีเขาจะเฮือไปได้เขาก็เฮือไป
อ่า
เดี๋ยวมันจะได้ซื้อ
ตรงนี้ก็เป็นโซนของห้องพระ มีเพดานให้ครบนะครับ
ตึกนะตึกหน้าสองบอกคนจะ
ตึกล้านสองแล้วก็กะโอน
กล้าโอนเดี๋ยวต้องไปถามได้เลย
ครับ ครับ ก็ น่าจะประมาณคนกึ่ง
เพราะว่าปีมันโอนกับซื้อของน้องแล้วของอ้ายเบาถึงจำเนี่ย
ครับ
มันว่าถึง5 ปีนะ
ครับ
แต่โอนจะเสี่ยงนะ
กระโอน
เนาะ
ครับ
รับรอง
ไม่อย่างมันงามอยู่
โอ้งาม
ยังดีหมดละโอ้
นี่ระเบียง
ตรงนี้ก็เป็น
เบียงนั่นได้อยู่
ระเบียงด้านนอกนะครับ บ้านไม้สัก
ไม่ซักไม่ไม่ดีหมด แน่นจดอ่ะต้องหัว
มาพัดลมมีหมดเหรอ
สลานี่นะแปงนี่นะแน่นจดอ่ะ
อืม
มานอนได้เลยดิ
ถ้าเปิดมาถ้าไผ่มาอยู่นี่นะ
เมียมานอนได้เลย
ต่อเติมถ้าใครชอบต่อเติมปั๊บอุ้ยน้อย
ครับ
สบายเลยอ่ะเจ้านี่
อืม
ล่านไปนี่แปลงมาได้น่ะนี่ไม่นี่
โอ้ก็กุ้มเลย
เนาะแม่นะ
กุ้มอะ
มาได้
กุ้มอะอาจารย์กุ้มอะ
ซื้อได้ที่บ้านฟรีนะ
อืม
อืม
บอกนี่แต่เขาลูกเขาไปอยู่บ่เอาสักคน
ครับ
แล้วเขาก็มาเป็นภาระกันเนี่ย
อืม
อืม
ดูมัน
มันเป็นภาระ
รวมทั้งหมดมี4ห้องนอนนะครับ มีเพดานให้แล้วครบทุกห้องนะครับ
โอ้หมอ
รับรอง
<laughs> เหมาะแต่
<laughs>
ตรงนี้ก็อีก1ห้องนอนนะครับ โอเคก็ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้ามาจากถนนเอเชียนะครับแค่นิดเดียวเองนะครับ ไม้อะไรยังดีๆอยู่นะครับ
อยู่กับหมอ
โอเคก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ